ขึ้นไปอย่างเงี้ย ตึ้งขึ้นไปเลย
อ๋อ
ปิดไว้จ้ะปิดจ้ะ
ครับ
คือเราจะไม่โดนเลยเขาทำอะไรไง
เอาปิดไว้จ้ะป๊อป
ปึ้ง ปึ้ง
ปึ้งเอาเขาปิดไว้เจ๊เขา
เสร็จแล้วถึง
ปิดไว้เจ๊เขา
ผม ก้าวกับเข้า
เราตั้งนี่
เออได้ใจผมไม่ ปึ้ง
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 ขึ้นระวังนั่น
อ่า
ระวัง อ้าวต่อไปหมัดแค่หมัด
ต่อไป แก้หมัด
ก็คือว่าชกมา อันนี้ ไม่ก้าวชกเลย ปัดเงี้ยมันหลุด คราวนี้เอาชกหมัดซ้ายก่อนหมัดทิ่มมาเนี่ยทิ่มมาที่หน้าเราก็เลยยืนเปิดหน้านะถ้าเปิดเนี่ยมันชกอยู่แล้ว
พวกหน้าอยู่แล้ว
เราอย่ายืนอย่างนี้เรายืนเปิดหน้าเลยทิ่มปุ๊บเราก็ปิดเลยเนี่ยปิดนี้ หมัดหลังมาชกสวนมันชกมาตรงๆเลย ปุ๊บปึ้มมา โป้งเห็นไหมเจอศอกไปแล้ว ถ้ามันชกแม่น แต่ถ้ามันชกไม่แม่นทิ่มมา กระแทกเอาชกไม่แม่นชกหลุดไป มันก็ถากไปแล้วก็เข้าโป้งอีกแหละ คราวนี้เวลาปิดการปิดชกอ่ะอย่าไปปัดอย่างนี้อย่าไป อย่างนี้อย่าไปเหวี่ยงกับเขาชกเอาเร็ว1 2เลยฮึบฮึบฮึบ ยืนฮึบฮึบเร็วอีกฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเนี่ย ทำไมแน่เนี่ยตายแล้วนิ้วฝึกอย่างนี้แต่ไม่ต้องไปกลัวปิด ปิดพลิกเหลี่ยม
ดูแล้ว
จด ปิด
ผมปิด
ดูเท้า ให้ข้างหน้าก่อนหน้าเปิดต้นเท้า เปิดส้นเท้ามัดขวามา โป้ง กลับมาจดเหมือนเดิม
ปลายเท้า
แล้วเวลาชก
อ่ะพี่ตะวันใจชกดู
เหมือนเราชกจริงๆ
พี่ตะวันใจชกผมมา
อย่าไปชกอย่างนี้กลัวโดน
โอ้
บิด
อ๋อ
ข้างไปเลย
โอ้
อ่า
โอ้
ก็ไม่เนี่ย
ใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้นี่
ใช่ใช่
โอ้
ไปตั้งตัว
อ่าใช่
โอ้โอ้
อ๋อคู่นี้
นะ
กบ
ก็ไปเนี่ยนะหมุนไปเนี่ย
ปิดหูไว้แล้ว
หมุน
อ่ะ
มือขวาปิดนิ้ว
เอา ผมชกพี่ตะวันใจบ้าง
ครับ
อ๋อ จอง
โอ้ โอ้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 ไม่โดนจริง
อ่า
อ่ะพี่ตะวันใจ โอ้
ปุ้ง
เอาไว้เหรอ
ปุ้ง
ผิด
ปุ้ง
จ้องผิด
ไม่โดน
จ้อง
เออไม่โดน
จ้อง
มาผม
คน
ซ้ายรับซ้าย
ไม่
เอา
ซ้ายรับซ้าย
ซ้ายรับซ้าย
จับสาย
โอ้
ผิดไอ้นั่นมันขวารับซ้าย
ขวารับซ้ายอ๋อซ้ายรับซ้ายเอา
อ๋อนี่
อ๋อ
ปุ้ง
ถูกถูก
ปุ้งเออจริงกันเนาะ
อืม
อ๋อ
เอาพี่
ซ้ายรับซ้ายขวารับซ้าย
ต่อยมา
สุคนไม่ตอกมันตั้งอย่างนี้ตอกตัด
พี่ต่อยมา เออไม่โดน
ไม่โดนจริงกันเนาะ
ถึงกันเด่น
ผมต่อยพี่บ้าง
ชกเร็วดิ
ใช่
อ่า
เนี่ยเล่นอย่างนี้
ผมต้องบิดตัวนี้กัน
ผมขวาพี่ซ้ายนะ
บิดหน้ากันเนี่ยไหมนี่เป็นไหมนี่เป็นไหมคือไอ้นี่ผมตัว
ตัวใช้ก็บอกหนึ่งปังปังอย่างนี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ยืนอย่างนี้นะผู้กอง
ยืนต่อสู้เนี่ยยืนชกเลย
ยืนต่อสู้เนี่ยนะ
อันนี้ก็เปิดหน้าเนี่ย
ปังปัง
มา
อ๋อ
พอนับหนึ่งปุ๊บนี่ออกหมัดเลย
ครับ ปัง
ไม่เอาอย่างนี้ ไอ้ต้อง
หนึ่ง
ปัง
ไปเลยต่อ
ปัง
ช้าปังปังอย่างนี้เลย
อ๋อปังปัง
เห็นไหมไม่มีทางเข้า
อ๋อ ถูกศอกถึง
ถูกศอกเก็บ
ครับถูกศอกเจ็บเอา
เอา
ปัง
เดี๋ยวผมมั่ง
ครับ
เอา
ใช่ไหม
หนึ่ง
ปังปัง
สองหนึ่งสอง
ปัง
ไม่โดน
ไม่โดนยังไงก็
โอเค